สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่หน่อยค่ะ ดูลูกเขากำลังสวยเลย เยอะเลย นี่ค่ะ วันนี้จะเก็บสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยกิ่ง แบบโยกเยกเดี๋ยวช่วยจับ นั่นเสียงกระรอก ด้านที่เขาโดนแดดก็จะสีสวยนะคะเพื่อนๆ นี่ลูกนี้ใหญ่ๆ เก็บถึงไหม จะเลือกเก็บลูกใหญ่ๆก่อนนะคะ เขาจะมียางค่ะเพื่อนๆ ขอ ขอถาด <laughs> ยางเยอะมากเลย พอเก็บ <laughs> น้ำตำ ปิ้ว ปิ้ว
ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่างวดที่แล้วอีก
ต้องระวังหนามค่ะเพื่อนๆ คือหนามเขาแหลมมากเลย เก็บไม่ระวังโดนหนาม หนามทิ่ม <laughs> ยางก็เยอะนะคะเพื่อนๆ เปรี้ยวก็เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยมดกัดอีก เอา โอ้ยเดี๋ยว มดหรือยุงเนาะ โอ้ยมด
มาเลย
มดกัด มดกัด <laughs> มดง่าม
ไม่ใหญ่
กิ่งย้อยลงมาถึง <laughs> เกือบถึงดินแล้ว ชนต้นนี้แล้ว
อืม
จริงๆกิ่งนี้ก็คือจะสูง แต่พอโดน ลมแรงพายุฤดูร้อน <laughs> เอ็นลงมาเกือบถึงดินค่ะเพื่อนๆ เอามดกัดอีกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูยาง ยางเต็มเลย เราจะเลือกเก็บลูกใหญ่ๆก่อนนะคะ
มองข้างนอกลูกมัน โอ้ โอ้เข้ามาโลกเล็กนิดเดียวเอง
แดดเริ่มมาแล้ว
อันนี้ลูกใหญ่ อุ้ย
เราจะอ้อมมาดูฝั่งนี้
อุ้ย ลง
แดดส่องตาพอดี
อุ้ยทำไมมองมองข้างนอกอะลูกใหญ่ใหญ่เวลา เข้ามาตรงนี้แล้วลูกแม่โคตรเล็กเดียว
ย้อนแสงไหมอ่ะ ดูลูกดูลูก
ลูกเล็ก อุ๊ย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 
อ๋อย้อนแสง
เอ๊ะ มัน
ว่าจะพอแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ ยางเยอะมากๆเลย เอาไปแช่อิ่มนะคะเพื่อนๆ แช่อิ่ม หวานๆกรอบๆอร่อยค่ะ ส่วนที่เหลือยังยังอยู่เยอะนะคะเพื่อนๆบนต้นค่ะ นี่ค่ะ เอาแดดมาแล้ว ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ